เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเกรนิออสคุงนะฮะ และวันนี้เราก็มาอยู่ใน Roblox Map Zero World ตามเคยเป็น part ที่ ห้า กันแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการไปกระทืบราชาปูนะฮะ แล้วก็ได้ ทำการปลดวิชาสองดาบ แล้วก็รวมกับอวตารผมก็กลายเป็นวิชาสามดาบไปแล้วนะฮะ เป็นอะไรที่โคตรจะหล่อเท่กันเลยทีเดียว แล้ววันนี้เราก็จะไปดูกันด้วยนะครับว่าวิชา สามดาบของเรานั้นมี skill อะไรกันบ้างนะฮะ โอเค let's go อ่าวอต้าโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ อ๋อลืมปรับเอฟเฟกต์นี่เอง นี่ดูนะครับโอ้โหวิชาสามดาบของเรา แหน่หล่อเท่สุดๆไปเลยนะฮะ โอเคเราก็เริ่ม ด้วยการที่เราจะไปเล่นแดงกูนเป็นด่าน สุดท้ายก่อนที่จะไปโลกต่อไปกันแล้วนะครับท่านผู้ชม อีสุดยอดไปเลย ผมจะไม่รีรอทำการ กดเข้าไปเลยโอ้โห เหมือนด่านบอสนะครับจะมีดาบระดับสีส้มกันด้วยนะฮะเป็นระดับ ห้าดาวกันเลยทีเดียว ว้าวสุดยอด สีม่วงจะเป็นสี่ดาวนะฮะถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากได้ดาบนี้นะหรือดาบนี้ก็ได้แบบเอามา ถือผมไม่อยากได้ดาบบางตอนเนี่ย มันเหมือนดาบวัยรุ่นอะไรวะ วัยรุ่นเข่าเสื่อมอะเออประมาณนั้นนะที่เขาจะตีกันนะฮะ มา ขอดูหน่อยซิว่าด่านสุดท้ายมันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวนะครับ โอ้ มันจะเป็นที่ในหุบเขาอะไรไม่รู้มืดด้วยมีบ้านตรงนั้นด้วย เฮ้นายมีคนสายตามฉันหรอกหน้า ขอสำรวจหน่อยสิอิ แน่นอนไม่ได้อยู่แล้วก็มาเป็นล็อบบี้ก่อนเริ่มอีกเนาะ โอเคมาพร้อมแล้ววิชาสามดาบ ทำการแตะเพื่อเริ่มไปเลยนะฮะ มาบ นี่ฟันตายแรงมากเลยนะครับ skill หนึ่งจะเป็น skill ที่ทำการเพิ่มความเร็วให้กับการโจมตีนะครับ ส่วน skill skill หนึ่งก็คือ skill E นะครับกดปั๊บกระเต้นนี่จะมีรูปขนนกโผล่ขึ้นมาครับถ้ามันหมด skill ในการตีเราของมันก็จะหายไปนะฮะ เฮ้ย เหมือนในพวกนี้เวลาดาบที่มันเปลี่ยนสีนี่ตัวมันเปลี่ยนสีมันจะโจมตีแบบ ติดสถานะใบ้ด้วยนะครับ โอ้โห ไอตัวอันตรายทั้งนั้นเลย ส่วนสกิล R จะทำการพุ่งไปแล้วก็ใช้ดาบทั้งสองอันฟัน จ้วงไปเลยนะฮะ สร้างความเสียหายค่อนข้างแรงเลยนะ แรงมาก ส่วนสกิล F นะฮะ อ่า สกิล F ก็จะทำการใช้ สกิล ดาบกากบาทไปฟันศัตรูนะครับ ส่วนความสามารถนะฮะ ถ้าเรา ยังติดสถานะโจมตีไวอยู่จากสกิล E แล้วเราได้ทำการฆ่าศัตรูได้นะครับ มันจะทำให้ ความสามารถของ สกิล E นั้นอยู่ต่อไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าต่อเนื่องก็จะแบบโจมตีไม่หลุด ไม่หยุดกันเลยทีเดียวนะครับ แหมถือว่าขี้โกงใช้ได้เลยนะฮะสำหรับ วิชาสามดาบ Starburst Stream ของเรานะ ค่อนข้างขี้โกงเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ดี สำหรับในการจ้วงด่านบอสก็ ใช้พลังที่ดีนะครับ นี่ดูครับ damage โอ้โห เปิดไปสองร้อยเลย โอ้โห วิชาดาบไอ้นี่มันฟันทีนี่เลือดกระฉูดเลยนะครับ ฟันโคตรแรงเลยนะฮะ ฟันทีผมนี่หายครึ่งหลอดเลยนะ มาสปิริตนะครับ ไม่เอาฟันว่าวไปหนึ่งที Starburst Stream อ้าว เหมือนจะมีสกิล X ด้วยนะครับ สกิล X ผมว่าต้องเป็นท่าไม้ตายอย่างแน่นอน แล้วผมจะไม่ใช้ตอนนี้นะ ผมจะใช้ใช้ตีกับบอส เป็นตอนสุดท้ายนะครับ นี่ไง อืม โอ้ย ติดใบ อยู่ดีก็เป็นใบ อยู่ดีก็พิการ โหแล้วดูติดอย่างนานนะแต่ละที ฟ้าบนี่เปิดสกิลฟันหัวนี่คอขาดเลยล่ะ ตัดคอโสน นี่ ไหนดูสิแถวนี้มีอะไร แวมไพร์ หมูป่าแวมไพร์นะฮะ ทำไมมันถึงชื่อว่าแวมไพร์ อ่ารู้แล้วนะฮะ เหมือนตามที่ผมคาดเดาเบ๊ะล้านเปอร์เซ็นต์ ก็คือการโจมตีของมันหนึ่งครั้งจะทำการดูดเลือดของเราไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่จังไรมากเลยนะฮะ นี่ไง โอเค เหมือนจะมีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ ฆ่าหมูป่าแวมไพร์ก่อนนะจังหวะนี้ หมูเริ่มตีไม่ค่อยเข้าแล้วนะฮะ นี่กดไปเลย ลำดาบสองมือ อืม อุ้ย ชึบ นี่ไง Starburst Stream เอ้ย ไม่ใช่คนละท่า นี่ชื่อมันชื่อว่าอะไรอะ Cross slash dash dash stick stick อ่านไม่ออกเว้ย เออ นี่ cross slash โหเดียว ชีนี้ อืม อึ๊บ จ้วงนี่ไง อืม ตายซะตายซะตายซะ วิชาดาบลูดคม นี่หมูป่าแวมไพร์คิ้วเฟี้ยวมาแล้ววะ ระเบิดพลัง นี่ฟันคอ ขี้โปกจริง วิชาดาบเรีย นี่ไงทีเดียวล่วงอะทีเดียวล่วง ไม่ไงคอสแลชอือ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  ระเบิดพลังอือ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  ฟันอย่างรวดเร็ว ฟันอย่างรวดเร็วฮ่าฮ่าสวัสดีพวกงี่เง่า ระเบิดพลังฟัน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  อยากตีไวกว่านี้ทำไง ไม่ฟันหน้าเลยอืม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  โอ้โห พวกนี้อันนี้อะไรอะ เคลม อ๋ออยู่ดีผมก็ทำคล้ายๆวอลเลอร์พาร์ใน เกมดินน้ำมันเสร็จนะฮะ การตีไปเรื่อยมันก็จะ drop ไปบางอย่างมันจะ drop เสื้อเวลสิบสี่ซึ่งบวกพลังชีวิตโคตรพ่อโคตรแม่เยอะนะ เยอะกว่าเท่านึงเดี๋ยว เยอะประมาณเกือบเท่านึงนะประมาณ เอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไป นี่ไงไม้พวกโง่อืม วิชาดาบ ฟัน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 โอ้ยใบเป็นใบพิการโอ้ยอยู่ดีพิการ พวกนี้แม่งเข้าใกล้ไม่ได้ ไม่ฟันต้องรีบถอย เอ่อไม่ค่อยได้ใช้งานคุรามะเลยนะฮะ โอเคงั้นเราจะส่งคุรามะไปกัดหัวพวกมัน ไม่ไงคอมโบ สัตว์หางกับสามดาบอืมหลบ ระเบิดพลังหลบ ชึบนี่ไงหลบได้ไม่ไงหัวขาด นี่ฟันฟันหลบได้จ้วงแทง ฟัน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  โอ้โหเหมือนตัวนี้ติดสถานะพิษแล้วนะเมื่อโจมตีเรา โอ้ไปดูมันติดเยอะเยอะโคตรๆและติดง่ายโคตรๆด้วยนะหนึ่งการโจมตีนี่คือติดยับเลยนะฮะ ไม่ระเบิดพลังฟันคอ อืมอืมอืมนี่หลบ เมื่อกี้มันใช้วิชาใบนะฮะสังเกตจากดาบมัน ช่วงล่วงไปดิ ป้า ฟันสตาร์เบอร์สตีม คอสแลชสแลช นี่ฟันคอกัดมันคุรามะอืมล่วงโอ้โหคุรามะกัดติดขีด้วยนะเมื่อกี้ทีเดียวล่วงเลย ฮึบซิง ชงเชงชงเชงชงเชง ตายใส่พวกนี้เง่า โอ้ยติดใบเป็นใบแบบเยอะมาก นี่หลบ คอสแลช เฮ้ยหลบได้อืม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  ให้เก็บอันนี้ก่อน ของดีพลาดไม่ได้ อ่า โอเค มา เหมือนเราจะผ่านมาที่ตรงนี้แล้ว มันจะเป็นประตูนะ ตีพวกนั้นเสร็จประตูก็จะเปิด มาดิ มาดิ หลบได้ ฟัน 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 อืม อืม ฟัน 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 ทำไมตายเราจะใช้ไว้เก็บตอนฉากเด็ดดีกว่านะฮะ ไม่ฟันคอ ฟันคอ ฟัน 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 อ่า โอเค เราก็ผ่านมาถึง ข้างหน้าฉันเห็นนะว่านายคือตัวอะไร มันจะเป็นสัตว์ประหลาดต้นไม้ยักษ์นะฮะ บอสสำหรับโลกหนึ่งนะฮะ ตัวที่โหดที่สุด โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ มาดิ ก็ไม่ได้กลัวหรอกนะ เฮ้ย หลบได้เว้ย ลำดาบสองมือ โอ้โห ดูมันทับ ดูมันทับ ทับทีนี่คือหายหมด เฮ้ย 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 โอ้โห ยังจะโดนอีก แขนโดนแม่ง ดูทำตัว ดูทำตัว นี่ X cross X cross หลบ นี่ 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 ทุบบอก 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 คุรามะกัดมัน นี่ ฟัน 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 จังหวะนี้แหละ อี เรีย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  ฟันแบบไม่สนโลก เออ เรียเรียเรีย ชีเน่ ชีเน่ อืม มาดิ ทับก็มาดิ แล้วไงอ่ะ แล้วไง เอา เอา กดผิด กดผิด เฮ้ย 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 กระตุ้น X cross เฮ้ย ตีจนเหลือครึ่งหลอดแล้ว เอ้า ตีเหลือครึ่งหลอดแล้วอยู่ดีให้ทำการวิวัฒนาการนะฮะ โดยการเรียกลูกน้องมา จำนวนโคตรพ่อโคตรแม่มหาศาลเพื่อมาฆ่าเรานะครับ เคสปาวเหมือนไอ้ก้อนดำๆนี้จะเป็นแหล่งพลังงานของมันนะฮะ เราต้อง ทำการกำจัดพวกลูกกระจอกทั้งหมด โอ้ ไม่ อืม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 เป็นใบแล้วไงอ่ะ เป็นใบแล้วไงอ่ะ โอ้ย วิ่งก็ไม่ได้ โห เหมือนไอ้พวกนี้มันจะสปาวได้ด้วยนะครับ เหมือนมันจะทำการสปาว เอ่อ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ทหาร อ๋อ ทหารอันเดดนะฮะ โอ้ เลิกทำให้กูเป็นไปสักทีเถอะไอ้พวกนี้เน่า เหนื่อยนะโว้ย นี่ไง ฟันคอ วิชาดาบ ฟัน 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 เจ้าพวกอ่อนแอ กัดมันคุรามะ ลูดคมฟัน <laughs> ได้แค่นี้เอง ได้แค่นี้เองเออ แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเออ อ่ะ แค่นี้ยังไม่ไหวเลย อืออือ นี่ไงล่วงไปดิ ฟันฟันฟัน ระเบิดพลังฟัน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  เอาเป็นใบ เอาเป็นใบ ตีไอ้นี่ก็ได้อืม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  ลำดาบ โอ้โห กลายร่างเฉยดูดิครับ โอ้โหทางนั้นก็เจอนี่หน่อยเป็นไง เรีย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 วิชาลำดาบอืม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  ระเบิดพลังวิชาลำดาบ มาดิมาดิมาดิอืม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  เจอท่าไม่ตายหน่อยเป็นไง ชุบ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  โอ้ โหเฮ้ยไอ้ลูกดำๆนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะปลอดภัยสักเท่าไหร่นะโอเคหายไปแล้ว โอเคเหมือนมันจะกลายร่างกันเป็นร่างมืดแล้วครับ โอ้ยโอ้ยตีก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นี่หว่า แต่ว่าค่อนข้างตีไวเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยล่วงไปแล้วนะฮะ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ก็ก็ไม่เท่าไหร่นะก็ก็มาสู้กับวิชาสามดาบแล้วก็ easy นะครับ ก็ไม่เห็นจะยากเลยอ่ะอืม โอเคผมเลือกเป็นกล่องสีแดงตามเคยนะเพราะมันดูสวยดี อ้าวได้ไอเทมระดับสีเขียว อ้าวสวย อยากได้ดาบนี้มานานแล้วมันจะได้ดูเข้ากันหน่อยนะดาบเดียวกันสองฝั่งกันเลยทีเดียวนะ World Quest Complete Oh my gosh อ่านว่า complete หรือเปล่าวะ complete แหละอืมช่างมันอ่านไม่ออกเว้ย โอเค อ่ะ รับที่ปลดคลาส tier หนึ่งมานะฮะ อ๋อเหมือนมันจะสอนวิธีไปโลกสองโอเค อวตารไม่โหลด ผมขอกดไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าอู้ได้อันหนึ่งแล้ว ผมก็สามารถปลดคลาสอื่นได้แล้วนะครับ อ่า เอาไว้จะเป็นพาส อื่นๆแล้วกันนะ ที่ผมจะมารีวิวพวกคลาสอื่นให้ดูนะครับ โอเค เราทำตามที่มันบอกก่อนก็แล้วกันนะ อ่า ไปโลกสองเลย teleport โอ้โห อันนี้คืออะไรวะเนี่ย สามสิบห้า quest โอเค โอ้โห โห โลกใหม่โคตรสวยอะครับท่านผู้ชม เปิดมาก็บอสเกิดเลยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว อ๋อ วาร์ปยังไม่ได้นะฮะ ด่านผมยังปลดไม่ถึงนะครับ โอเค ขอเก็บอุปกรณ์สักหน่อยนะฮะ เก็บดาบก่อน จะคาบมากเกินไปไม่ได้แล้ว เอ่อ เมื่อกี้เหมือนขออภัยด้วยครับที่ข้อความเข้าพอดี เอ่อ โทรศัพท์หายไปไหน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ไม่รู้อะไรมันติ้งๆนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า เราได้อะไรมามั่งนะ เอ่อ ผมขอทำการให้อ่านคุรามะสักแป๊บหนึ่งนะครับผม กินไปเลยลูกพ่อ ไม่ต้องเกรงใจ กินมาให้หมดเนี่ยแหละ อืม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  นี่คุรามะก็ใกล้วิวัฒนาการมาถึงครึ่งแล้วนะครับ เอาอะไรปลดอีก ผมมาโลกใหม่ก็ปลดอีกเหรอ โอเค ผมน่าจะได้รีวิวไอ้พวกนี้ใน part อื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้รีวิวใน part หน้านะครับ ว่ามันทำอะไรกันได้บ้าง อ่า แป๊บนึงนะ ผมขอหามุมดีๆก่อน อืม ทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้ เอฟเฟกต์ผมปรับไว้เท่าไหร่ ปรับไปสิบเลยแล้วกัน เพื่อดูดู เฮ้ย ว้าว ออร่าเค อูล่า ออก็ออร่านั่นแหละ ออร่าของพวกดาบนะฮะ เดี๋ยวนะผมเปลี่ยนดาบก่อน โอเค ก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ดูคลิปผมจนจบในวันนี้นะฮะ เป็นไงกันบ้างครับกับวิชาสามดาบที่ได้ลุดคมบอสโลกหนึ่งแบบ easy easy นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม